สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวเหมือนเดิมค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดกุ้งผัดกะหล่ำปลีเนาะค่ะเนาะ เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งแกะล้างผ่าหลังทำความสะอาดค่ะ กะหล่ำปลีหั่นล้างทำความสะอาด ต้นหอมมะเขือเทศ พริกกระเทียมตำหยาบค่ะพี่น้องจ๋า เครื่องปรุงก็สิมีผงชูรส รสดี น้ำตาล ซอสหอย ซอสฝาเขียวจ้า สำหรับเมนูมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ กุ้งผัดกะหล่ำปลีจ้า ไปค่ะ เราไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ การเฮ็ดอาหารเราก็ต้องเตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแบบนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เวลาเฮ็ดจั่งง่ายจ้า ไปค่ะ ลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนเราก็ใส่พริกกระเทียมลงไปผัดเลยจ้า ผัดพริกกระเทียมให้หอมจ้า พอพริกกระเทียมของเราเริ่มหอมใส่กุ้งลงไปเลยจ้า ผัดกุ้งพอเปลี่ยนสีแล้วใส่กะหล่ำเลยนะคะ อย่าเพิ่งผัดให้สุกนะคะ ให้มันไปสุกพร้อมกันกับกะหล่ำจ้า นี่ค่ะ พอกุ้งเริ่มเปลี่ยนสีแบบนี้ใส่กะหล่ำปลีของเราลงไปเลยจ้า ถ้าผัดจนกุ้งสุกแล้วกุ้งมันสิแข็งเด้อจ้า ใส่กะหล่ำปลีลงไปเลยจ้า นี่ค่ะ กะหล่ำหัวใหญ่ใหญ่พี่น้องจ๋า ขาวๆกรอบๆเลยจ้า อันนี้ถ้าแม่นหัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มีสี่ส่วนก็ใส่ส่วนเดียวนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่ามันหัวใหญ่จ้ะ กะหล่ำมาแต่บ้านเนาะค่ะเนาะ ใส่กะหล่ำปลีลงไปแล้วก็ค่อยผัดคลุกเคล้าให้กะหล่ำปลีของเรายุบตัวลงนะจ๊ะ เต็มกระทะเลยค่ะ ต้องคอยใส่ทัพพีตะล่อนคนขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะ แม่วุ้นก็สิผัดไปเรื่อยๆ จนกะหล่ำปลีของเรายุบตัวลงนะคะ ถึงจะทำการปรุงจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ คนยากแหน่จักหน่อยจ้ะ กระทะมันน้อย กะหล่ำหลาย เดี๋ยวยุบลงก็บ่หลายจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ยุบตัวลงได้แบบนี้ก็สุกทุกอย่างพอดีเริ่มปรุงกันเลยค่ะ ใส่ผงชูรสจ้ะ รสดีค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้ะ ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันจ้า นี่ค่ะ เราก็ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ซิมเบิ่งรสชาติค่ะพี่น้องจ๋า แซ่บเราก็เฮ็ดขั้นตอนสุดท้ายเลยจ้า นี่จ้ะ หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้จ้ะพี่น้องจ๋า ขั้นตอนสุดท้ายแม่น้องวุ้นก็จะใส่มะเขือเทศกับต้นหอมเพิ่มสีสันให้สวยงามเนาะค่ะเนาะ ผัดคลุกเคล้าจักหน่อยให้ต้นหอมของเรายุบลงค่ะพี่น้องจ๋า แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้ะ สำหรับเมนู กุ้งผัดกะหล่ำปลีของแม่น้องวุ้นเนาะจ้ะเนาะ ไปค่ะบัดนี้เราไปเตรียมถาดของเรามาตักขึ้นเสิร์ฟกันเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้ล่ะค่ะ กุ้งผัดกะหล่ำปลีพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เตรียมถาดของเรามาเลยจ้า นี่ค่ะ ยกกระทะเทเลยจ้ะ นี่ค่ะ หน้าตาสีสันสวยงามน่ากินมากเลยค่ะพี่น้องจ้า กุ้งผัดกะหล่ำปลีเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อย่าลืมด้วยค่ะเด้อ เข้ามากันช่องของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ๊ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้เลยดิค่ะพี่น้องจ๋า กดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ